ตายเนอะหลึ่งอันมันมันไข่หมดแล้วแม่จะหน่อยต่อแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนไข่เนี่ยย้ายจากดินปลูกนั่เหมือนไข่เนี่ยราัาละดาไปไหนนนดิปลูกาดาอยู่ด้ายแม่กรุงเทพปะจ้าอันว่าว่าสิมาว่าอันโฉมการเนั่นลูกไข่เล็กปเดม่าแกไปอยู่นั่นผู้ใดเลี้ยงลูกไข่จ้างเขาเลี้ยงโอ้เอาเงินเดือนมาจ้างเขาเนี่ยว่ะอืม ตกันเดือนสามเมื่อจ้งเขาสองเมื่อเก้าบเย่ยมบ้านต้อยแม่พอดีว่าจะแม่จะบอกแนเนยหายใจทอนเออไนเ้ยมันไปไป่างไปแจงเดด อันอันนี้ออะไนะความกระดามันบความดีชาดีชาความดิชา